สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิป one day with me นะคะ วันนี้เมย์ไปกับก้านที่
Mega Bangna ครับ
ใช่ที่ประจำของพวกเรานะคะ วันนี้เมย์ไป Mega Bangna เพราะว่าเมย์ตั้งใจที่จะไปซื้อของใช้ในบ้านแล้วก็ของแต่งบ้านนะคะ คือช่วงนี้น้องปิดเทอมแล้วก็เลยมีเวลาในการแบบช่วยกันเก็บบ้าน ก็เลยจะไปซื้อเป็นพวกแบบกล่องพวกลัง แล้วก็จะไปซื้อตู้โชว์เอาไว้เก็บโมเดลด้วยนะคะ คือช่วงนี้เมย์กับการค่อนข้างที่จะอินการสุ่ม
ใช่
ของเล่นนู่นนี่นั่น แล้วตอนนี้คือของเล่นเต็มบ้านมาก อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือช่วงนี้อ่ะเมย์ work from home อยู่บ้านตลอดใช่ปะแล้วก็น้องโมดปิดเทอมก็เลยต้องอ่านหนังสืออยู่บ้าน เมย์รู้สึกว่าเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วทุกคนคือก่อนหน้านี้มันหนาวมานานมาก เมย์เลยรู้สึกว่าปีนี้อ่ะมันต้องร้อนมากๆแน่เลย เลยมีความคิดว่าจะติดแอร์เพิ่มนะคะ แต่ก็แอบกลัวเรื่องค่าไฟ เพราะว่าที่บ้านเมย์อยู่กันห้าคนแล้วไม่ได้บ้านหลังใหญ่มากอ่ะแต่ค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณ สามพัน กว่าบาทคือมันแพงมากอะแพงแบบไม่ไหว ค่าไฟบ้านเธอเท่าไหร่
ประมาณพันพันพันเจ็ดจริงๆเขาว่าเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพันเจ็ดอ่ะ
แล้วเขาสามสามพันกว่าสี่พันนี่คือมันไม่เยอะหรอ
เออ
นั่นแหละทุกคนเมย์เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบติดแอร์เพิ่มอีกตัวหนึ่งอะมันจะเพิ่มค่าไฟหรือเปล่า แล้ววันนี้ที่ Mega Bangna นะคะ Samsung เขามีนวัตกรรมแอร์มาโชว์ จะเป็นรุ่น Samsung WindFree ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีสัมผัสความเย็นใหม่ เป็นเทคโนโลยีความเย็นแบบไร้ลมปะทะและอีกอย่างหนึ่งคือเขามี เอ ไอ Energy Mode นะคะ ที่สามารถช่วยตัดค่าไฟได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอยากที่จะไปดูว่าเทคโนโลยีทั้งสองตัวเนี่ยมันเหมาะกับบ้านเราไหมแบบตัวนี้เขาจะสามารถช่วยประหยัดค่าไฟได้แค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวแวะมากินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ หิวมากยังไม่ได้กินเลย ค่ะ อันนี้อร่อยมาก ขนมปังมันม่วง ถึงงานแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือเขาจัดที่หน้าลาน Mega Bangna เลยงานอยู่ตรงนี้นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากทุกคน อันนี้เป็นแบบเหมือนตู้มั้ง แล้วเราสามารถเข้าไปสัมผัสความเย็นข้างในได้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแอร์รุ่นใหม่
ใช่
Samsung WindFree เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ล้ำสมัยแค่ไหน คือรุ่น WindFree เนี่ยเขาจะมีเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ Energy Mode ด้วยที่เป็นไฮไลท์ของรุ่น
ใช่
WindFree เลยสามารถช่วยตัดค่าไฟได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะในงานมีความอลังการยิ่งใหญ่มากเลยทุกคน
ไป
เขามีการจัด installation ที่มีดีไซน์ดูสวยล้ำสมัยสมกับความล้ำของ Air Samsung WindFree เลย ความล้ำอย่างแรกของ Air Samsung WindFree นะคะ ก็คือเขามีเป็นเทคโนโลยี เอ ไอ Energy Mode โหมดอัจฉริยะที่ช่วยประหยัดพลังงาน สามารถช่วยตัดค่าไฟให้เราสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ตัว installation Air ขนาดใหญ่ตัวนี้ จะสามารถช่วยตัดค่าไฟให้กับทุกคนที่มาในงานนี้ พอเมื่อเครื่องวัดความเร็วลมของเราติดอยู่ตรงมุมด้านบนของ installation นี้ วัดได้ว่าลมบริเวณนี้กำลังจะหยุด และเปลี่ยนเป็นโหมด WindFree หน้าจอก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เราสแกนรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในงาน สำหรับซื้อ แอร์ Samsung ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Samsung ดอท คอม คนที่มีโค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าลืมมาใช้กันนะคะ สามารถใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เลย และ Air Samsung WindFree ก็สามารถควบคุม แอร์ ผ่านแอปพลิเคชัน SmartThings บนมือถือได้ง่ายๆเลยนะคะ สามารถควบคุมได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากจะเปิดปิดแอร์ได้ทุกที่แล้วก็ยังสามารถเลือกเปิดโหมด เอ ไอ Energy Mode เอ ไอ ตัวนี้เขาจะสามารถช่วยให้แอร์เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานได้นะคะ และสามารถเช็คอัตราการใช้พลังงาน ประเมินค่าไฟในแต่ละเดือนผ่านแอปพลิเคชันได้แบบสะดวกสุดๆไปเลย ตัดค่าไฟต้องเย็นไร้ลมปะทะ WindFree Cooling นวัตกรรมความเย็นแบบไร้ลมปะทะ โดยปกติแล้วอ่ะเวลาแอร์ทั่วไปอ่ะเขาจะมีเป็นตัวช่องลมใช่ไหมแล้วลมตรงนั้นอ่ะเวลาที่เรานอนอยู่เขาจะพุ่งออกมาโดนตัวเราแบบเต็มๆแบบแข็งๆเลย
อือฮึ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างตัวเมย์เนี่ยเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ แล้วเวลาที่ลมแบบนั้นอ่ะพุ่งมาโดนเราตอนนอน แล้วเวลาที่เมย์ตื่นมาเมย์จะรู้สึกเลยว่ามันแบบคัดจมูกหายใจไม่ออก แต่ว่าตัว Samsung WindFree ตัวนี้เขาจะเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีนะคะ ก็คือเขาจะมีเป็นรูเล็กๆแบบนี้นี่เนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆเต็มไปหมดเลยทุกคน ซึ่งรูเล็กๆนี้เขาจะมีความเย็นกระจายออกมานะคะ จะไม่เป็นลมที่เป็นแบบลมแข็งๆแบบทั่วไป ทำให้เรารู้สึกเหมือนเดินเล่นอยู่ในเกาหลี หรือว่ากำลังแบบอยู่ในฮงแดเมียงดงอะไรอย่างนี้เลย
ก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะติดแอร์ที่แบบเห็นชัดเป็นแบบตัวนู้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นแอร์ฝังฝ้า ตัวนี้จะเป็น slim design ของแอร์ One Way Cassette นะครับ One Way เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบลงมาทางเดียว แต่ว่าจะเย็นทั่วห้องแล้วก็เย็นเร็ว ซึ่งดีไซน์ของเขาอ่ะจะดีไซน์ให้แบบเรียบๆ สามารถติดได้กับทุกห้องทุกสไตล์เลย แล้วก็จะใช้พื้นที่ใต้ฝ้าคือน้อยมาก สามารถติดได้ทุกที่ทุกชั้นเลย
และ Samsung WindFree Premium Plus แบบติดผนังตัวนี้นะคะ เขายังมี พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ Filter System คือสามารถช่วยฟอกอากาศให้สะอาด เป็นแผ่นกรองที่สามารถถอดล้างได้ง่ายแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลย และเขาขยายเวลาประกันอะไหล่ ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี และฟรีค่าแรงอีก สอง ปีไปเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อมาติดกันได้นะคะที่ ซัมซุง ดอท คอม เลย เดี๋ยวจะไปแวะมูจิก่อนนะคะ เพราะว่าประมาณสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเมย์จะไปเกาหลี แล้วเมย์จะไปหาซื้อที่เป็นขวดแบบ refill อันเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่าขวดอะไรอ่ะ
อืม
ที่ไว้ใส่พวกแชมพู ยาสระผมอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ถูกแล้ว
เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดในการขนไปในรอบนี้ เยอะมาก เลือกไม่ถูกอ่ะ อันนี้เป็นแบบกดๆเหรอ ใส่ไว้ข้างล่างแล้วก็กด
ก็ดีนะ
ๆ อืม อันนี้ใหญ่ขึ้นมา แต่เขาอะขนาด
นี่ไงแบบบีบ
ต้องเอาเล็กๆ กดบีบๆอันเนี้ยแหละใช่ แต่อันนี้คือมันใช้ยากอะ อันนี้น่าจะ work กว่า อันนี้คือมันเป็นการกดๆจากข้างล่างได้เลยอะ
ๆนี่ไง
ตึกๆ
บีบ
แต่ถ้าอันนี้คือบีบก็คือต้องแบบ
ๆใหญ่
เออ เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวกแชมพูเลยก็ต้องบีบๆแบบเนี้ย
ใช่
แต่ว่ามันเล็กไปปะ
อ่ะใหญ่ขึ้นมาแต่ก็ใหญ่ไปเลยอ่ะ
อยู่ตั้ง หกวัน ใช่ อยากได้แบบกำลังดีอะ อันนี้เป็นกล่องใส่แปรงสีฟัน มันจะได้แบบไม่ไปเปื้อน เนี่ยใส่อย่างนี้เหรอ
เอาไหม
เข้าไปแล้วอันนึง อุ้ยข้างหลังมีที่ระบายน้ำด้วย
ดีนะ
ดีดีดี
อร่อย
ผ้าไว้ในรถอะ เอาเป็นแค่นี้ก็ได้มั้ง
สีสีนี้เลยปะมันมีสีนี้ด้วยนะสีครีม
สีนี้ก็ดูน่ารักดี แต่สีนี้ก็น่ารักแต่ราคาแรงกว่า
แต่อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ดีกว่าปะ
ไม่เอาผ้านั้นเวลาคนเท้าแตกแล้วเวลาโดนแล้วมันแบบสีสีอะไม่ชอบ
<laughs> เวลาคนเท้าแตกเหรอแล้วใครจะเท้าแตกขึ้นมาอันนี้นุ่มกว่าที่เห็นอีกอะ
เออ หรือจะเป็นอันนี้ ราคาไม่แรงมาก ไม่ถึงพัน
เขาว่ามันหนา
แต่มันเก็บของได้น้อยอะ แต่มันน่ารักนะ เนี่ยมันสวยดีอะ อันนี้ก็โอเค แต่ว่าต้องซื้อเป็นแบบสองอัน เฮ้ยโอเคนะ หนึ่งคน อันเนี้ยคือจะซื้อให้น้องเก็บของ อันนี้ก็เท่ากับว่าอันนี้ของมด อันข้างบนของมิ้นท์ แต่อยากได้สีอื่นอะ นี่คือตู้โชว์ที่เราเล็งเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบ basic ก็คือจะเป็นอันนี้ ซึ่งการมีอันนี้ราคาอยู่ที่ เฮ้ยมันขึ้นราคาเหรอ
ไม่ราคาเท่านี้เลย
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็คือมันจุได้เยอะ
ราคาเท่านี้เลย
ส่วนอันนี้จะเป็นอีกอันนึง แต่ไม่ค่อยชอบสีสักเท่าไหร่อ่ะ สีมันขัดกับหมูที่บ้าน แล้วก็จะเป็นแบบอันนี้ อันนี้ก็คือจริงจังไป อันนี้ก็คือแพงไปเอออันนี้น่ารักดีราคาแบบน่ารัก
ก็นี่ น่ารักก็น่ารัก
แต่มันเตี้ย มันอันแค่นี้เองอ่ะ เธอลองไปยืนข้างๆดิ มันอันแค่นี้เองอ่ะ มีสีอื่นปะ ขวา
นี่หรอ
อืม
นี่หรอ
อืม นี่ไง
มันคนละแบบกันปะ
อ๋อ คนละแบบจริงด้วย
คนละอันโลกอะไรสักอย่างเลยนะ
อุบัติเหตุปะ
ไม่อุบัติเหตุไม่หกก็คือที่เราจะไปเนี่ย
สองอันจ้ะ
สองอันเลยเหรอ
อืม
อันนี้ไม่สวยอะ ไป
ทิ่มลงไปเหรอ
ทิ่มลงไป
เนี่ยเหรอ
no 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 แปลว่าผิดเฮ้ยถูก
มีคนมาคุมงาน อันนี้คือโมเดลที่เมย์บอกนะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้ส่วนมากจะเป็นแบบชินจงชินจังจะค่อนข้างเยอะแล้วนี้เป็น Stranger Things นะคะ ส่วนอันนี้กำลังเริ่มสะสม Sonny Angel นะคะ น่ารักมากเป็นแบบเด็กแล้วก็แบบโป๊แล้วก็จะมีพวกปะปายแบบนี้ ตู้ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างใหญ่เลยอะมันค่อนข้างกินพื้นที่ไปนิดนึง
บนสุดใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือแบบจะเป็นแบบแลนด์มาร์ค อุ้ยตอนแรกเขาคิดว่าจะดูสูงกว่านี้เฮ้ยมันมีเป็นแบบเหมือนฐานตั้งขึ้นมาได้ปะต้องไปซื้อเพิ่มปะ
มีมีมีที่เขาที่บ้านเขามี
สวยมากเลย เป็นแบบเหมือนรูป portrait family และเนเน่จังเกี่ยวอะไรกับบ้านนี้หนอ นี่นะคะ ชินจังที่มีอยู่ตอนนี้ถามว่าเยอะไหมมันก็ดูเหมือนเยอะอะแต่ความจริงพอมาตั้งแบบนี้แล้วมันแบบมันจิ๋วหลิวมากเลยอะมันน่าจะได้มากกว่านี้ อาจจะไปหาพวกแบบเล็กๆ มาวางตั้งตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างอันนี้ก็เป็นพวกแบบจิปาถะทั่วไปก็จะมีเป็น Stranger Things แล้วก็ Sonny Angel มี V มี Mario แล้วก็ Tom and Jerry ด้วยอันนี้น่ารัก แล้วก็ข้างล่างอันนี้คือได้ฟรีมา แล้วไม่รู้ว่าจะตั้งไว้ไหนก็เลยแบบโดดเดี่ยวแบบนี้ไปเลย
น่ารักเลย